กลุ่มมวลชนจากหลายจังหวัดนะคะยังคงเดินทางเข้ามาทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วตลอดทั้งวันนี้ค่ะพร้อมกับนำธงชาติไทยโบกสะบัดร้องเพลงชาติไทยโดยให้เหตุผลว่าเป็นการรักษาอธิปไตยไทยขณะที่ฝั่งกัมพูชาตรงข้ามบ้านหนองจานค่ะอำเภอโคกสูงมีชาวกัมพูชาทั้งเด็กผู้หญิงและพระสงฆ์นะคะออกมารวมตัวกันประมาณ 100 ถึง 150 คนสลับกันเข้าออกบริเวณถนนหมายเลข 58 และป่าอ้อยใกล้กับจุดที่ปะทะกับทหารไทยเมื่อวานนี้ห่างจากชายแดนบ้านหนองจานไม่กี่กิโลเมตรค่ะมีการสร้างเพิงพักบริเวณชายแดนอำนวยความสะดวกยังมีมวลชนบางส่วนนะคะถือไม้รวมตัวกันและไม่มีพฤติกรรมยั่วยุแต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่ามวลชนทั้งหมดนี้ได้รับการว่าจ้างจากกำนันลีผู้มีอิทธิพลจากฝั่งกัมพูชาให้เข้ามาก่อกวนหรือไม่ก่อนที่ชาวกัมพูชาจะทยอยออกจากพื้นที่ตั้งแต่เวลา 5 โมงที่ผ่านมาค่ะ หลังจากเมื่อวานนี้เกิดความไม่พอใจนะคะที่กองกำลังบุรพาและเจ้าหน้าที่สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 9 สาขาปราจีนบุรีเข้าไปติดป้ายขับไล่ชาวกัมพูชาที่ลุกล้ำอธิปไตยจำนวน 170 ครัวเรือนออกจากพื้นที่พันเอกชัยณรงค์กาศรีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจ 12 กองกำลังบุรพาบอกว่านอกเหนือจากการติดป้ายผลักดันชาวกัมพูชาออกจากพื้นที่แล้วหากไม่ปฏิบัติตามจะยังมีขั้นตอนดำเนินการตามกฎหมายค่ะยืนยันว่าจะปฏิบัติตามหลักมนุษยธรรมค่ะ
อ๋อมีขั้นตอนดำเนินการอยู่ครับก็เดี๋ยวจะแจ้งเป็นขั้นๆไปครับตอนนี้ก็ใน ขั้นตอนของการแจ้งเตือนแล้วก็ทำหนังสือไปที่ผู้ว่าจังหวัดบันเตียเมียนเจยโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วครับเรียบร้อย
มีการขีดเส้นไหมครับพี่ว่ากี่วันว่าแบบเตือนแล้ว
ไม่มีครับเดี๋ยวจะมีการพบปะพูดคุยกันอีกทีนึงครับ
แม้การคืนสิทธิดินบ้านหนองจานจุดที่ชาวกัมพูชาลุกล้ำนะคะจะอยู่ระหว่างการดำเนินการและยังไม่แล้วเสร็จแต่มุมมองของชาวบ้านบ้านหนองจานบอกว่าต้องการให้นายกรัฐมนตรีที่มาจากการโหวตในสภาวันนี้เร่งดำเนินการคืนสิทธิดินทำกินแม้จะอยู่ในวาระสั้นๆก็ตามค่ะ
ก็อยากให้มาดูที่ชายแดนบ้างนะคะ อยากให้มาดูว่า คนชายแดนเป็นยังไงบ้าง เดือดร้อนยังไงบ้าง ให้ลงมาดูหน่อยอย่าดีแต่พูดอยู่ที่ในสภาหรือเก้าอี้ที่คุณนั่งอยู่จะไปแย่งอะไรเก้าอี้ตรงนั้นน่ะคุณมาดูหน่อยประชาชนเดือดร้อนยังไงบ้าง เขากินอยู่ยังไงเขาอยู่ยังไง ชีวิตเป็นอยู่ยังไงเขากลัวขนาดไหนประชาชนที่นี่น่ะ
ก็อยากให้มาทำให้เด็ดขาด อยากให้มาช่วยดูหน่อยบ้านเรามันเป็นยังไง ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอยากให้จบเร็วๆ ไม่อยากให้อยู่นานยืดเยื้อไปไกล ชาวบ้านก็เดือดร้อนไปมาก
<laughs> วันนี้นางสาวดาราเรียนสัญชาติกัมพูชานำหลักฐานรูปถ่ายส่งให้พันตำรวจโทสาโรจน์เวชกามา รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโคกสูงนะคะแจ้งความดำเนินคดีกับกำนันลีอดีตทหารกัมพูชาและเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่บ้านหนองจานและฝั่งกัมพูชารวมทั้งอดีตภรรยาของกำนันลีในข้อหายักยอกทรัพย์และบุกรุกที่ดินโดยมิชอบหลังจากที่ทั้งสองคนมีพฤติกรรมเข้าข่ายยึดครองที่ดินบ้านหนองจานไปอยู่ฝั่งกัมพูชาโดยไม่ได้มีสิทธิครอบครองตามกฎหมายพร้อมกับใช้พื้นที่ฝั่งไทยค่ะเป็นจุดสนับสนุนธุรกิจการลักลอบขนส่งสินค้าส่งผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ชายแดนซึ่งตำรวจจะนัดสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งในวันที่ 19 กันยายนนี้ค่ะ
เลยมาแจ้งความเอาความผิดกับกำนันลีและเจ๊ทองรัตน์ที่ได้พยายามยักยอกทรัพย์ ผู้อื่นและก็ บุกรุกนะคะบุกรุกที่ดินดังกล่าวจำนวน 200-600 ไร่นะคะแล้วก็ขอให้ทางพนักงานสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจอำเภอโคกสูงของเราขอให้ดำเนินคดีกับเจ๊ทองรัตน์และก็กำนันลีหรือนายโตสลินที่เป็นกำนัน หมู่บ้านหนองจานนะคะในจังหวัดบันเตียเมเจของพื้นที่หลักเขต 46 ทั้งหมดที่ยึดไปเป็นของตนเองที่ ดินน่ะไม่ได้เป็นของกำนันลีโดยตรงแต่เป็นของชาวบ้านคนไทยเราทั้งหมดเลย
ขณะที่อดีตภรรยาของกำนันลีนะคะออกมายืนยันว่าไม่ได้บุกรุกที่ดินบ้านหนองจานตามที่ถูกกล่าวอ้างเพราะว่าที่ผ่านมาเข้าไปทำกินโดยที่ไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของที่ดินดังกล่าวและไม่เคยใช้อาวุธข่มขู่ชาวบ้านบ้านหนองจานค่ะหากมีการพิสูจน์สิทธิที่ดินของชาวบ้านชัดเจนแล้วก็ยินดีจะคืนสิทธิ์ทั้งหมดตามที่ชาวบ้านเรียกร้องนะคะอีกทั้งทุกวันนี้ก็ไม่มีการติดต่อกำนันลีหลังจากที่เลิกลากันมานานค่ะ แม้สถานการณ์ชายแดนบ้านหนองจานจะคลี่คลายลงแล้วนะคะแต่พลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่ 1ก็ยังคงเน้นย้ำมาตรการในการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่หน้าแนวโดยให้ใช้วิธีสกัดกั้นวางแนวกันชนและกดดันเชิงตรรกวิทยาค่ะเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะนะคะ สำหรับสถานการณ์ชายแดนบ้านหนองจานในตอนนี้นะคะแม้จะคลี่คลายลงแล้วค่ะหากเทียบกับเมื่อวานนี้แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็ยังคงตรึงเข้มบริเวณชายแดนบ้านหนองจานนะคะป้องกันชาวกัมพูชาเข้ามาลุกล้ำอธิปไตยไทยค่ะ